งานเกษตรอำเภอจะแนะได้ขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร โดยให้ความสำคัญกับงานตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตลอดจนกรมส่งเสริมการเกษตรในการช่วยเหลือดูแลสร้างรายได้ แก่เกษตรกร โดยยึดหลักตลาดนำการผลิตสำนักงานเกษตรอำเภอจะแนะได้ดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร โดยนำระบบส่งเสริมการเกษตร Training and Visiting System คือเป็นการถ่ายทอดความรู้และการเยี่ยมเยียนเกษตรกร ตลอดจนมีการจัดการข้อมูลต่างๆ สนับสนุนกิจกรรม โครงการต่างๆ ในพื้นที่ทุกตำบล โดยการติดตามประเมินผลการปฏิบัติงาน และให้คำแนะนำในการปฏิบัติงาน ผลที่ได้จากการดำเนินงานทำให้มีเป้าหมายในการทำงาน 2. สามารถสร้างการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของเกษตรกร และช่วยให้เกษตรกรเข้าร่วมกิจกรรม ได้รับความรู้ในประเด็นที่สนใจ 3. สร้างความไว้วางใจและขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดผลสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนสฮัสนะนามสกุลจิตราเมค่ะ ตรงนี้ตั้งอยู่หมู่1 110หมู่1พดุงมาศค่ะ ก็จะเป็นผักผสมผสาน ตัวนี้ก็จะมีพื้นที่ประมาณ7ไร่ค่ะ แล้วก็จะแบ่งเป็นส่วนๆค่ะ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นด้านปศุสัตว์ จะมีปศุสัตว์ด้านปศุสัตว์ก็จะมีประมาณพื้นที่ประมาณ2ไร่ค่ะ แล้วก็จะมี เป็ดไข่ประมาณ400ตัว แล้วก็จะมี ไก่ไข่ประมาณ300ตัว แล้วจะมีเป็ดเนื้อ เป็ดบาบารี่ประมาณ100ตัวค่ะ แล้วก็จะมีแพะค่ะ ในด้านปศุสัตว์ค่ะ แล้วก็ในด้านของประมงก็จะเลี้ยงปลาพื้นที่ประมาณ1ไร่ แล้วก็จะเลี้ยงปลาดุ ปลานิล ปลาบ้า ปลาตะเพียน ปนๆกันค่ะ ก็ประมาณหมื่นตัวอยู่เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็จับปล่อยอยู่บ้านแล้วก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ในด้านเกษตรก็จะมีประมาณพื้นที่ประมาณ3ไร่ค่ะ จะมีหลายๆอย่างอยู่ค่ะ จะมี ข้าวโพด มะเขือ แตงกวา แล้วก็ พริกหยวก จะมี หลายๆชนิดกันนั่นแหละค่ะ สุดท้ายนี้ก็ได้ขอบคุณหัวหน้าเกษตรอำเภอจะแนะที่ได้ช่วยแนะนำและก็ความรู้หลายๆอย่าง และก็สนับสนุนปัจจัยเมล็ดพันธุ์ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ ผมเจริญเกิดกันโนนะครับ ประธานศูนย์เรียนรู้การลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร อำเภอจะแนะนะครับ การขับเคลื่อน การดำเนินงานนะครับ เราก็ได้ทำในเรื่องของ ปาล์มน้ำมันนะครับ ผลผลิตนะครับก็เป็นที่น่าชื่นใจนะครับปีนี้ นะครับเพราะว่า เราได้มุ่งเน้นไปที่การลดต้นทุนนะครับเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้กับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรนะครับ ก็ทุกคนก็ happy ครับ แล้วก็ปีนี้นะครับ ผลผลิตปาล์มน้ำมันของเราก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ อยู่ในเกณฑ์ดีราคาก็ไม่ตกต่ำมากมายนักนะครับทำให้พี่น้องเกษตรกรลืมตาอ้าปากได้นะครับ แล้วก็ได้รณรงค์ให้ พี่น้องสมาชิกได้ช่วยกัน ใช้น้ำหมักชีวภาพนะครับ เราได้สอนให้ชาวบ้านทำน้ำเป็นการ นะครับมุ่งเน้นไปที่การลดต้นทุนนะครับมุ่งเน้นการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรแล้วก็ปัจจุบันนะครับเราก็มีฐานเรียนรู้เพิ่มเติมอีกหนึ่งฐานนะครับนั่นก็คือการทำฐาน การเรียนรู้ขยายพันธุ์แหนแดงนะครับตามนโยบายของเบื้องบนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้จัดทำเรียบร้อยแล้วนะครับได้จัดทำเรียบร้อยแล้วโดยขนาด ความกว้างนะครับ3 คูณ 3 เมตรสูง1 เมตรนะครับเป็นบ่ออนุบาลนะครับเลี้ยงแหนแดงที่จะขยายพันธุ์ให้กับเกษตรกรในโอกาสต่อไปครับ